สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีใครเข้ามาแล้วก็แชร์ออกไปเลยค่ะนะคะจะได้พูดทีเดียวแล้วก็จะเก็บไลฟ์สดนี้ไว้นะคะสำหรับคนที่ตกใจนะคะแล้วก็ด่าไปแล้วนะคะ จะได้ทำความเข้าใจนะคะสวัสดี4 0 0พคนนะคะ5,300คนสวัสดีค่ะใครเข้ามาแล้วกดไลค์แล้วก็กดแชร์ค่ะนะคะใครเข้ามาแล้วกดไลค์แล้วก็กดแชร์ขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณมากๆสวัสดี12800คนดูด้วยใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะคะใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ได้เลยค่ะเป็นกำลังใจให้หนูจะทำไมอ๋อเดี๋ยวฟังเลยเดี๋ยวหนูอธิบายให้ฟังทุกคนทีเดียวทุกคนใจเย็นนะคะอย่าเพิ่งดา่าฟังก่อนอธิบายให้ฟังทีเดียวขออนุญาตใส่เสชิวมัสิได้ยินบอสวันนี้ว่าได้ยินไหมอันนี้ก็ได้อาหาใครเข้ามาแล้ว คนแล้วนะคะ2 0 0 0แล้วนะคะแชร์ไปนะคะเดี๋ยวคนถึง10,000แสนเมื่อไรหนึ่งอธิบายทีเดียวเลยนะคะจะได้แบบทีเดียวนะคะจะได้ทีเดียวเลยจะได้เข้าใจกันทุกคนนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะณตอนนี้นะคะจะได้ไม่ต้องตกใจนะคะ25 0 0 0แล้วนะคะลูกค้า่ะใครเข้ามาแล้วกดแชร์ออกไปเลยค่ะกดแชร์ออกไปได้เลยนะคะใจหายหมดใจเย็นนะคะใจะเย็นอย่าเพิ่งด่าใครเพิ่งด่านะคะอย่าเพิ่งด่าก่อนนะฟังก่อนนะทุกทุกอย่างมีเหตุผลมี ที่ไปนะคะให้ทุกคนเข้ามาฟังการชี้แจงก่อนจะได้จะได้ไม่เขาเรียกว่าอะไรอะ่ะไม่เข้าใจไปฝ่ายเดียวนะคะจะได้รับรู้กันทั้งหมดนะคะเพราะว่าไม่ออกมาชี้แจงก็ไม่ได้ค่ะเพราะข่าวก็ออกไปแล้วนะคะหนูจะได้ให้มองอีกมุมหนึ่งนะคะสื่อบางสื่อก็เผยแพร่ไปโดยที่แบบว่าข้อมูลก็ไม่ได้ไม่ได้เป็นจริงนะคะซึ่งตรงเนี้ยหนึ่งอยู่กับทางเจ้าหน้าที่ก็เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังเลยนะคะ นะคะในส่วนของการแบบบังคับขู่เข็นลังเกอะไรอย่างเงี้ยไม่มีค่ะนะคะจะเปิดกล้องให้ดูไม่ไไมีว่าไม่ได้มีการลังเกนะคะสวัสดีสาม0 0ืันคนค่ะเดี๋ยวขอห้า0 0ื่คนแล้วกันนะคะจะได้กระชับหน่อยนะคะข่าวไปไกลเลยใช่แล้วค่ะชู้ๆนะคะขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะขอบคุณนะคะสามหแล้วลูกค้าแชร์ไปค่ะขอห้า0 0ื่คนพอนะคะหนึ่งจะอธิบายทีเดียวรอบเดียวนะคะจะได้เข้าใจกันนะคะ จะได้อธิบายรอบเดียวเนาะนะคะสวัสดีสี่หมื่นคนค่ะลูกค้า่ะใครเข้ามาแล้วกดแชร์เลยค่ะกดแชร์เลยนะคะเข้ามาแล้วกดแชร์เลยค่ะได้ถึงห้าหมื่นคนปั๊บหนึ่งพูดทันทีหนึ่งชี้แจงทันทีสู้ๆขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกกาลังใจขอบคุณทุกความเมตตาขอบคุณทุกคนที่เซฟหนึ่งขอบคุณมากๆขอบคุณจริงๆนะคะขอบคุณเลยนะคะแล้วก็จะเก็บไลฟ์สดนี้เอาไว้นะคะ อ่ะสี่0มืนสี่แล้วสี่หมืนห้าแล้วนะคะอีกห้าพันคนนะคะเราจะเริ่มพูดเลยนะคะขอบคุณนะคะใจเย็นๆจจ้าสี่หมืนหกแล้วค่ะสี่หมืนเจ็ดแล้วค่ะอ่ะพูดเลยแล้วกันนะคะก่อนอื่นเลยนะคะก่อนอื่นเลย สวัสดีลูกเพจสวัสดีสมาชิกสวัสดีทุกทุกคนนะคะขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงที่ให้กำลังใจณนะวันนี้นะคะหนึ่งอยู่ที่บ้านยังไม่ได้มีใครรังแกรหรือทำอะไรหนึ่งอยู่กับทางเจ้าหน้าที่จริงเจ้าหน้าที่มีการมาที่บ้านจริงแต่ไม่ได้มีการรังแกหนึ่งหรือหรือว่าหรือทำร้ายหรือบ,รบังคับขู่เขน็นหรือ อะไรใดๆทั้งสิ้นมาเพราะหนึ่งกระทำความผิดจริงส่วนของการกระทำความผิดของหนึ่งคือในรัฐบาลไทยงวดที่ผ่านมาหนึ่งได้มีการปักลิงก์เว็บพนันนั่นคือการกระทำความผิดของหนึ่งซึ่งหนึ่งขอโทษขอโทษทั้งลูกเพจขอโทษทั้งสมาชิกขอโทษทั้งคนติดตามและขอโทษประชาชนและคนทั่วไปขอโทษที่หนึ่งได้เอาลิงก์เว็บพนันมาปัก และทำกระทำความผิดนั้นหนึ่งทำจริงๆและหนึ่งผิดจริงๆตรงนี้หนึ่งยอมรับและหนึ่งน้อมรับหนึ่งขอโทษนะคะสองก็คือทุกคนต้องเข้าใจว่าหากหนึ่งกระทำความผิดแล้วเจ้าหน้าที่ไม่มาตรวจสอบคนก็จะมองว่าหนึ่งมีอำนาจอะไรหรือเปล่าทำไมเจ้าหน้าที่ไม่กล้าทำอะไรหนึ่งฟังนะคะทุกคนมีหน้าที่หนึ่งทำผิดหนึ่งต้องถูกดำเนินคดีในส่วนที่หนึ่งทำผิด ก็คือเดี๋ยวหนึ่งจะไปรับทราบข้อกล่าวหาที่กรุงเทพนะคะหลังจากที่หนึ่งไล์สดจุดทูบเสร็จหนึ่งก็จะไปรับทราบข้อกล่าวหาที่กรุงเทพในส่วนที่หนึ่งกระทำความผิดแต่ในส่วนที่หนึ่งไม่ได้กระทําความผิดก็คือในการใบ้หวยเนี่ยทางเจ้าหน้าที่เนี่ยแจ้งมาว่าไม่ได้เป็นการกระทําความผิดนะคะแต่นับจากวันนี้ไปย้ำเลยนะคะหนึ่งจะไม่มีการเกี่ยวข้องและยุ่งเกี่ยวกับเว็บพนันอีกเลยไม่ปักลิง ไม่บอกว่าแทงที่ไหนเล่นที่ไหนไม่บอกและไม่พูดอีกไม่เกี่ยวข้องใดๆอีกสวัสดีเจ็ดหมื่นคนนะคะทุกคนอย่าพึ่งด่าเจ้าหน้าที่หนึ่งอยากให้ฟังในความเป็นจริงเข้ามาไม่ได้เป็นอย่างที่หลายๆเพจเอาไปเสนอนะคะเข้ามาท่านเจ้าหน้าที่เข้ามาเยอะจริงค่ะแต่มาก็ มาชี้แนะมาแนะนำว่าตรงนี้เราทำได้ตรงนี้เราทำไม่ได้ตรงนี้เราผิดตรงนี้เราไม่ผิดมาให้คำปรึกษามาให้คำชี้แนะแล้วก็มาตรวจสอบในส่วนที่หนึ่งกระทำความผิดว่าจริงไหมจิผิดแค่ไหนเป็นไปอย่างไรนะคะเพราะฉะนั้นนะคะหนึ่งบอกเลยว่าไม่ได้มีการถูกบังคับขู่เข็นให้มาไลฟ์สดแต่อย่างใดไม่มีบ้านหนึ่งมีกล้องวงจรปิดทั่วทั้งบ้านรวมแล้วเกือบสีตัว หนึ่งยินดีเปิดให้ดูทุกมุมว่าหนึ่งไม่ได้มีการถูกลังแกและถูกบังคับขู่เข็นแต่อย่างใดเลยเจ้าหน้าที่เข้ามาทําตามหน้าที่ของเขานะคะและความผิดหนึ่งทำจริงหนึ่งก็ต้องยอมรับว่าหนึ่งทำจริงและหนึ่งก็ขอโทษนับจากนี้จะไม่มีอีกแล้วค่ะนะคะในส่วนของคนที่ด่าแบบด่าหรือว่าพูดว่าแบบเออทาไมจะต้องมาจับหนึ่งยางนั้นอย่างนี้ต้องแยกแยะนะคะไม่ใช่ว่าเจ้าหน้าที่ไม่จับเจ้ามือหวยทํางานค่ะแต่แต่ว่าเขาเขา,เขาไม่ได้เจ้า ที่เขาไม่ได้มานั่งบอกอยู่แล้วค่ะแต่ใน,นส่วนที่หนึ่งทำผิดก็ต้องยอมรับด้วยว่าหนึ่งทำผิดหนึ่งทำผิดยังไงหนึ่งปักลิงค่ะปักลิงก็คือหนึ่งผิดแล้วนะคะผิดก็คือหนึ่งก็ยอมรับผิดแล้วก็ขอโทษแล้วก็ขอโอกาสนะคะว่าหนึ่งจะไม่ทําอีกนะคะสองก็คือชักชวนหนึ่งจะไม่ชักชวนแล้วจะไม่ปักลิงหรือเกี่ยวข้องใดๆกับเว็บพานันใดๆอีกแล้วนะคะเพราะฉะนั้นนะคะใจเย็นๆนะคะทุกคน ทุกคนมีหน้าที่เป็นของตัวเองเจ้าหน้าที่เขาก็ทําตามหน้าที่ของเขาเราผิดเราต้องยอมรับผิดไม่ใช่เราผิดแล้วเราจะบอกว่าฉันถูกมันเป็นไปไม่ได้ไม่มีคนรักหนึ่งเยอะแม่ๆรักหนึ่งเยอะเซฟหนึ่งเยอะแต่มันไม่ได้หมายความว่าหนึ่งจะต้องยืนการว่าสิ่งที่หนึ่งทำมันถูกต้องมันผิดค่ะแม่มันผิดนะคะทุกคนมันผิดก็คือผิด มันผิดจะทําให้เป็นถูกมันเป็นไปไม่ได้คะ่ะแต่เราผิดแล้วเราก็ขอโทษแล้วเราก็แก้ไขเจ้าหน้าที่เขาไม่ได้ไม่ให้โอกาสนะคะเขาให้โอกาสหนึ่งได้แก้ไขแต่ใน,นส่วนที่หนึ่งกระทำความผิดมาแล้วหนึ่งก็ต้องยอมรับว่าหนึ่งกระทำความผิดมาแล้วนะคะมันเป็นมันเป็นหน้าที่ในการดําเนินการของเขานะคะเพราะฉะนั้นนะคะหนึ่งทางเจ้าหน้าที่เข้ามาคุยกับหนึ่งด้วยเหตุผลไม่ได้มีการลังแกแต่อย่างใดทุกคนอย่าพึ่งด่าอย่าพึ่งอะไรนะคะไม่ใช่แบบว่า ใช้คาพูดบางคนใช้คําพูดด้วยคําไร้แรงค่ะหนึ่งจะบอกว่าไม่ใช่ว่าเขาแบบไม่มีอะไรจับแล้วไงมาจับฟังเลยค่ะเจ้ามือหวยเนี่ยที่เขาจับอยู่แล้วค่ะมันผิดยังไงเ้าก็าจับนะคะแต่หนึ่งเนี่ยผิดไหมหนึ่งผิดค่ะก็หนึ่งปักลิงก์เว็บมานะคะหนึ่งก็ผิดอยู่แล้วค่ะผิดก็ต้องยอมรับผิดนะคะว่าตัวเองทําผิดนะคะขอบคุณทุกกําลังใจค่ะแล้วก็ท้ายสุดแล้วนะคะขอบคุณทั้งเกือบ80,000คนนะคะที่เข้ามาดูว่าคือหนึ่งจะบอกเลยว่า ทุกคนมีหน้าที่หนึ่งไม่ได้ถูกบังคับแต่อย่างใดและหนึ่งจะไม่ให้สัมภาษณ์กับสื่อใดๆหนึ่งจะให้สัมภาษณ์และหนึ่งจะอธิบายเพียงแค่หน้าจอของตัวเองเท่านั้นไม่ออกสื่อใดๆทั้งสิน้นไม่มีการบังคับขู่เข็นใดๆทั้งสิน้นไม่มีการลังแกใดๆทั้งสิน้นผิดว่าไปตามผิดเจ้าหน้าที่ให้โอกาสในการแก้ไขและปรับปรุงตัวนะคะและหนึ่งจะไม่เกี่ยวข้องกับเว็บพนันหรือไม่เกี่ยวข้องกับเว็บใดๆอีกเลย ขอบคุณทุกคนที่เป็นกําลังใจให้และขอบคุณทุกคนที่เซฟหนึ่งขอบคุณทุกคนที่ท,ที่แบบเป็นกําลังใจและซ้พพอหนึ่งนะคะแล้วก็ฝากให้ทุกคนเข้าใจเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะว่าผิดว่าไปตามผิดถูกว่าไปตามนะคะในส่วนที่หนึ่งผิดก็คือผิดในส่วนที่หนึ่งถูกก็คือถูกเนาะงวดน,นี้นะคะบอกเลยว่าเรายังไลฟ์สดให้แนวทางเหมือนเดิมรอได้เลยทั้งสมาชิกและก็ลูกเพจน,นะคะรอได้เลยยังให้เหมือนเดิมนะคะขอบคุณคะ่ะ